มาสาธิตวิธีการปักชำกิ่งโรสแมรี่กิ่งที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ตรงโคนที่เราจะปักลงไปเป็นสีน้ำตาล เลือกกิ่งที่มีลักษณะตั้งตรง แต่อย่างวันนี้มีกิ่งหนึ่งที่เราจะตัดทิ้ง เพราะว่ามีแตนมาทำรัง ก็เลยจะเอามาสาธิตให้ดูถึงวิธีการปักชำ เลือกมาสักสามกิ่ง เพราะว่าเรามีอยู่สามกระถาง ถ้าเราใช้กิ่งที่ตั้งตรง ลำต้นที่ได้ก็จะตั้งตรงสวยงาม เมื่อได้กิ่งมาแล้วเราก็จะนำมารูดใบทิ้งบริเวณโคนสักประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่ง ตรงบริเวณนี้ละค่ะ ก็จะเป็นที่เกิดของรากที่เรานำกิ่งมาปักชำรูดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่ในน้ำไว้ประมาณห้านาที น้ำเป็นน้ำทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้ใส่สารเร่งรากหรือว่าน้ำยาอะไรเลย แค่อยากให้บริเวณกิ่งที่เราจะนำไปปักชำไม่แห้งจนเกินไป อยากให้เขามีความชุ่มชื้นนิดนึงก่อนจะลงนำไปปักลงในกระถาง เตรียมกระถางเล็กๆ ที่มีดินปลูกผสมกับกาบมะพร้าวอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ หลังจากนั้นก็นำกิ่งลงไปปักเลยค่ะกดดินไว้ให้แน่นๆ เราไม่ได้ใช้ไม้นำร่องไปก่อนนะคะ ใช้ก้านของเขาปักลงไปในดินเลย เซตต้นของเขาให้ตั้งตรง แล้วก็กดให้แน่น ทำแบบนี้จนครบสามกระถาง หลังจากนั้นเราก็จะนำกระถางไปเก็บไว้ในที่ร่ม แบบไม่ให้โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ รดน้ำวันละครั้งให้ชุ่มๆ แต่อย่าให้น้ำขังในกระถาง ไม่เช่นนั้นต้นเขาจะเน่า รอประมาณสองอาทิตย์รากก็งอกเต็มกระถางแล้วค่ะ